ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงร้อนขนาดไหนแต่เรายังต้องทำมาหากิน
แน่นอน
ไปดูอาชีพนี้ค่ะเขาบอกว่าอาชีพนี้ไร้คู่แข่งแม้ว่าอยากจะทำขนาดไหนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ นี่
อืม
เป็นไง
อืม
คุณทำได้ไหมล่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าให้ดูโคอาล่า
อะไรล่ะโคอาล่าอะไรล่ะ
พอดูคิดว่าโคอาล่าสักพักหนึ่งไม่ใช่นี่มันมะขามแล้วนั่นมันคนนี่
คนคุณตา
ไปเก็บมะขามเหรอ
นี่อายุเกือบ70 ปีแล้วนะเป็นชาวแม่เมาะจังหวัดลำปางนี่ปีนขึ้นไปต้นมะขามก็สูงแล้วไปสุดๆเกือบจะถึงยอดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ มะขามเปรี้ยวมะขามหวานเนี่ย
น่าจะถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วก็หวานนะถ้ามันยังไม่สุกก็เปียก
แสดงว่าไปเก็บตอนเปรี้ยวอยู่
เด็กก็ดึงกิ่งมาเมื่อกี้ขย่มเลยตาขย่มให้มันหล่นลงไปข้างล่างเนี่ยแล้วข้างล่างคุณตาก็ปูไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ยรองเอาไว้ใช่ไหม70 อายุเป็นเพียงตัวเลขคนจะทำอาชีพนี้ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ไงต้องมีความกล้าและ
ไม่กลัวความสูงอะ
ไม่กลัวความสูงบอกว่าเก็บมาเนี่ยก็หลายปีแล้ว safety ก็คือแบบเตรียมเชือกตะขออะไรเนี่ยคล้องเอาไว้เข้ากับเข็มขัดนะคะคือมั่นใจเลยว่าถ้าตกลงมาเนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเก็บเนี่ยก็เอาจะไปแบ่งบ้านนู้นบ้านนี้ด้วยนะเขาคิดถ้าเกิดว่าค่าจ้างเก็บรายวันวันละ300 บาทอาชีพนี้ไม่ค่อยมีใครทำเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะกลัวความสูงกันสำหรับมะขามถ้าเป็นมะขามเปรี้ยวเนี่ยเขาก็จะเอาเมล็ดออกแล้วไปทำเป็นมะขามเปียกเนี่ยเอาไปประกอบอาหารใช้แทนน้ำมะนาวก็ได้นะคะอ่ะ
อืม
อีกหนึ่งอาชีพดูคุณตาน้อยไปแล้วใช่ไหมอันนี้มาที่
เก็บมะขามแล้ว
คุณยายบ้างคุณยายเนี่ยเขาไปขุดไหลบัวคือจริงๆเมื่อตอนเช้าก็ยังเถียงกันว่ามันคืออะไรรากบัวหรืออะไร
บางที ก็เรียกรากบัวไหลบัวเราเข้าใจว่ารากบัวเพราะไหลบัวเราไปกินกับ ตำส้มอีกแบบนึง
ที่มันจะเป็นเส้นๆสายๆขึ้นมาเนี่ย
เป็นเส้น
นั่นเป็นสายบัวเนาะ
ก็เลย
อีกอย่างกับสายบัวเนี่ยไม่รู้อีกแล้วใช่ไหมเราเนี่ย
เห็นไหม
ขาวๆเหรอ
กินอย่างเดียวเลยสายบัวคือตั้งแต่ตัวต้นมันที่จะขึ้นมาก่อนจะเป็นใบเป็นดอกนี่เรียกสายบัวเราไปแกงกะทิ
โอ้ย สายบัว
ไอ้รากนี่อยู่ข้างใต้ดินแล้วก็จะมีไหลแทงลงไปแต่เนี่ยเหมือนไปเก็บรากบัวแต่ในพื้นที่เขาเรียกกันว่าไหลบัว
ใช่
โอ
ในพื้นที่เขาเรียกติดปากกันว่าเป็นไหลบัวจริงๆมันคือรากบัวก็เอาไปขายนะเสริมรายได้คือมันจะขึ้นอยู่ตามคลองที่น้ำมันเริ่มแห้งขอดคุณยายสุภัตราอายุ73
้ ค่ะ
ปีเนี่ยก็บอกว่าเอายายก็ไปเนี่ยพร้อมกับเสียมนะไปมองหาตรงไหนเนี่ยมีไหลบัวจากนั้นก็จะขุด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 เลยได้มาก็มาทำความสะอาดบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนขอเพียงแค่ลงแรงอย่างเดียว
เราต้องซื้อเสียมสักอัน
ค่ะ
แล้วก็เสียมเป็นอุปกรณ์พกกันไปขุดไปสักประมาณ
อืม
20-30 เซนเนี่ยเดี๋ยวก็เจอแล้วแหละฟังเสียงยายค่ะ
อืม
คนเอาไปขายเป็นบ่นะครับหรือจังได
คนไปขาย
อืม
โลละ50 บาท อยากได้มาเอา
อืม มื้อหนึงนี่ได้ประมาณเท่าใดนะครับ ประมาณรายได้แต่ละมื้อมัน บางมื้อได้นะครับ
มือได้ก็มือ6 โล 7 โลไปเช่นบ่
อ๋อมื้อ6 โล 7 โลเนาะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมยังเถียงกันเรื่อง
เออ
ราก
ไหลบัว
ยังเถียงกัน
บัว
รากบัวสายบัว
สายบัวไม่ คือเอาไปประกอบอาหารได้เยอะนะคุณผู้ชมทั้งคาวหวานนี่มีประโยชน์สารพัดอย่างเช่นบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายเ
ค่ะ
เนอะ
ป็นยาอายุวัฒนะบางคนขุดไปขายรายได้ก็ตกวันละ 400-500 นะคะ
คนจีนเขานิยมกินใช่ไหมบางคนก็เอาไปใส่น้ำแข็งใสก็มี
เนี่ยเออเอาไปต้มกระดูกหมูแบบเนี้ย ค่ะแบบนั้นก็มีนะ
ถูกไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ